คดีน้องชมพู่ นางพงสุดาเชื้อคนแข็ง หรือย่าน้องอาชิเปิดเผยว่า ตนไม่รู้ว่าความหมายของนายอัจฉริยะหมายถึงอะไร และจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ แต่ที่ผ่านมายอมรับว่าก็มีตำรวจแวะมาคุยมาเจอลุงพลบ้าง แต่เป็นเรื่องคดีป่าไม้ และคดีอื่นๆ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ส่วนตัวเชื่อว่า คดีคงไม่เร็วขนาดนี้ คงไม่จับไวขนาดนั้น เพราะคดียังไม่ถึงไหนเลย แต่ในมุมทนายก็เคยมาคุยกับลุงพลบ่อยครั้งว่าไม่ต้องกังวล พร้อมยังตั้งข้อสังเกตว่า หากจะเป็นเรื่องของคดีป่าไม้ ตนบอกว่าก็คงไม่รุนแรงถึงขั้นนำรถตู้มารับ เพราะเป็นแค่คดีต้นไม้เล็กๆหน้าบ้าน ดังนั้นแค่ตำรวจเชิญตัวไป ลุงพลก็คงไปให้ปากคำแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นต้องส่งใครมารับขึ้นรถก็ได้ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ภายในหมู่บ้านกกอกยังมีพิธีอุปสมบทของนายนรินทร์เชื้อคมตา ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีอนาจารหลานสาวของตนเอง แต่ศาลได้มีการยกฟ้อง เพราะเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ อีกทั้งยังเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ก่อนหน้านี้ ได้เข้าร่วมพิธีอุปสมบทที่วัดกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จำนวน 15 วัน หลังจากที่ผ่านพ้นคดีและเรื่องเลวร้ายในชีวิต จากนั้นได้เดินทางต่อไปที่วัดป่าไม้ ซึ่งเป็นสถานที่จำวัดหลังจากอุปสมบท วันเดียวกัน ในระหว่างที่ทีมข่าวเดินทางไปส่งพระนรินทร์เชื้อคมตา เพิ่งจะเข้าพิธีอุปสมบทใหม่ และเดินทางไปจำวัดอยู่ที่วัดป่าไม้นั้น ทีมข่าวได้พูดคุยกับพระสิริชัย สันตจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าไม้ในฐานะลุง ฝั่งของนายอนามัยพ่อน้องชมพู่ เปิดเผยว่าอาตมาเป็นเครือญาติของน้องชมพู่ ซึ่งหลังจากทราบว่าน้องหายไปก็ด้วยความเป็นห่วงเดินทางไปที่บ้านหลายครั้ง แต่ด้วยความเป็นพระจึงไม่ได้ออกช่วยค้นหา ส่วนใหญ่จะไปที่บ้านน้องชมพู่และไปอยู่ที่วัดกกอกเพื่อติดตามความคืบหน้าในการค้นหา ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เตรียมจับกกอก2คันรถ เตรียมล้อหมุน ลุงอัจฉริยะแย้ม ตำรวจจ่อจับ2คันรถ กรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไลฟ์สดพูดคุยผ่านทาง Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ลักษณะทำนองว่า เตรียมที่จะมีการเอาผิดเรื่องเงินรับบริจาคสร้างพญานาค และการฟอกเงินของลุงพลป้าแตน เนื่องจากมีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก ประกอบกับคดีมีความคืบหน้า ซึ่งคาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถตู้2คันไปรับที่บ้านนั้น ล่าสุด ทีมข่าวได้เดินทางไปที่บริเวณหน้าบ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ซึ่งพบว่าเจ้าตัวเก็บตัวเงียบอยู่ในบริเวณบ้าน ไม่ได้ออกมาพบเจอกับกลุ่มยูทูบเบอร์เหมือนเช่นเคยทุกวัน แต่ยังคงมีกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์สดผ่านช่องของตัวเองอยู่บริเวณหน้าบ้าน โดยปราศจากตัวลุงพล อีกทั้งยังสังเกตว่าการปลดป้ายโฆษณาชาจากเดิมมีการติดตั้งเอาไว้จำนวน2ป้าย บริเวณศาลาข้างพญานาค แต่วันนี้ได้ปลดออกไป1ป้าย และนำแบรนด์สินค้าผลิตภัณฑ์อื่นมาติดตั้งแทน ส่วนบริเวณหน้าบ้านยังคงมีป้ายแนวตั้งที่ปรากฏภาพของลุงพล วางเอาไว้ในตำแหน่งเดิม และยังพบว่ามีกลุ่มยูทูบเบอร์บางคนสวมใส่เสื้อขายชา ซึ่งเป็นเสื้อดำสกรีน สีเหลืองทอง แต่ยูทูบเบอร์คนสนิทอย่างนายอ๋อ นายจิมมี่ เดิมทีก็จะหยิบมาสวมใส่บ้าง พบว่าวันนี้ไม่ได้สวมใส่เสื้อทั่วไป ทีมข่าวยังสังเกตเพิ่มเติมอีกว่าบริเวณลานพญานาค ปู่ปริจิตตะ หลังจากที่ถูกตัดต้นไม้ซึ่งเป็นไม้กระถินป่า 4 ต้น โดยวันนี้พบว่ามีการนำต้นไม้จำนวน 7 ต้นคือ ต้นปรีดียาธรมาปลูกทดแทน ซึ่งมีลักษณะปลูกเป็นแถวยาว แนวเดียวกันกับเสาไฟฟ้า ซึ่งห่างจากเกาะกลางถนน 9 เมตร ตามที่กรมทางหลวงชนบทแจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ วันเดียวกันกลุ่มยูทูบเบอร์จึงได้มีการรวบรวมเงิน 100-1,000 บาท เพื่อจัดซื้อขนมขบเคี้ยว โดยนำไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านกกตูม เนื่องในกีฬาสีประจำกลุ่มโรงเรียนอำเภอดงหลวงตอนบน แต่ทีมข่าวสังเกตว่าในขณะที่กลุ่มยูทูบเบอร์พากันเดินทางไปมอบขนมให้กับทางโรงเรียน มีเพียงตัวแทนกลุ่มยูทูบเบอร์คนสนิทและยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆ ที่มีการไลฟ์สดทำเนื้อหาลงช่องตัวเอง เดินทางไปมอบ เป็นตัวแทนมอบ แต่ไม่พบลุงพลและป้าแตนเดินทางไปร่วมกิจกรรมดังกล่าว ตลอดช่วงที่ทีมข่าว เข้าไปบันทึกภาพ การทำงานของกลุ่มยูทูบเบอร์และบันทึกภาพเพื่อนำเสนอข่าวเกี่ยวกับลานพญานาคหรือป้ายโฆษณาที่อยู่บ้านลุงพล กลุ่มยูทูบเบอร์โดยเฉพาะคนสนิทเช่นนายอ๋อและนางสาวเป้ จากช่องกินอิ่มพุงกาง ได้ติดตามและไลฟ์สดถ่ายการทำงานของทีมข่าวตลอดเวลา พร้อมทั้งได้มีการบรรยายเกี่ยวกับการทำงานของช่อง AMARIN TV ซึ่งทุกครั้งที่มีทีมข่าวหันกล้องเพื่อบันทึกพฤติกรรมของคนเหล่านั้น ก็จะหลบซ่อนตัวอยู่ตามสถานที่ต่างๆ แต่จะยื่นกล้องโผล่ขึ้นมา เพื่อบันทึกภาพคลิปไปลงช่องของตัวเอง ลงเนื้อหาเพื่อเรียกกระแสจากกลุ่มแฟนคลับ ทั้งที่ทีมข่าวนั้น เดินทางไปเพื่อจะบันทึกถ่ายทำข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าทั่วไปเพียงเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ประกาศลุย หมดเวลาถอย จนหลังพิงฝา ลุงพลประกาศเดินหน้าลุย FC เชียร์สนั่นสู้สู้ ลุงพลโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เป็นนัยยะ ไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝา ประกาศเข้าเกียร์ลุย ด้าน FC ยังเหนียวแน่น แห่คอมเมนต์สู้ๆ พร้อมยืนเคียงข้างคนดี จากเมื่อครั้งนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ประกาศปิดวาจา งดให้สัมภาษณ์เป็นเวลา 2 เดือน พร้อมปัดตอบเคืองสื่อในประเด็นใดๆ รวมถึงกระแสดราม่าสนั่นกกอกเมื่อเหล่าองครักษ์ยูทูบเบอร์ แผลงฤทธิ์หนักข้อจนสื่อมวลชนทำงานลำบาก รวมถึงมีการตั้งตนเป็นผู้ทรงอิทธิพลในหมู่บ้านกกอก จนทำให้ชาวบ้านเริ่มเอือมระอา และโกรธแค้น หลังมีการใช้วาจาจาบจ้วงพระสงฆ์ที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน คล้อยหลังดราม่ายูทูบเบอร์แค่อึดใจเดียว ลุงพลก็งานเข้ารัวๆ เมื่อสื่อพบข้อเท็จจริงว่าไม้ตะเคียน ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศแห่มากราบไหว้นั้น แท้จริงเป็นเพียงไม้มะค่าแต้ ไม่ใช่ตะเคียนแต่อย่างใด จากนั้นลุงพลยิ่งงานเข้าหนัก เมื่อโดนแจ้ง3ข้อหาหนักคือ รุกป่า ทำร้ายร่างกายนักข่าว AMARIN TV และฟอกเงิน และล่าสุด กับการไล่ทุบไม่หยุดของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่แจ้งความเอาผิดลุงพล อีกหนึ่งกระทงในข้อหาโฆษณาเกินจริงตามพรบอาหารและยา หลังจากลุงพล และกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์สดขายชายี่ห้อหนึ่ง โดยระบุว่า เป็นการโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง หลังจากตั้งรับมานาน ล่าสุดเมื่อช่วงวานนี้ ลุงพลส่งสัญญาณสู้ด้วยการโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเป็นนัยยะว่า เราไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝา หลังจากนั้นมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าสู้ๆเด้อเพื่อน ซึ่งลุงพลก็ตอบกลับไปว่า ที่พูดเนี่ยจะลุยแล้วนะเพื่อน ในขณะเดียวกันกองทัพแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อีกเพียบ คดีน้องชมพู่ถอดภาษากาย วันเจอศพน้องชมพู่ ลุงพลอาการหนัก พ่อต้องการที่พึ่งเสียใจจริงทั้งคู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ปี ที่พบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟ และเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ยาวนานร่วมหลายเดือนเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนั้น ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟเจ้าของเพจ Facebook คุณหมอสตอรี่ เพื่อให้คุณหมอกอล์ฟช่วยวิเคราะห์ภาษากายของแต่ละคน จึงขอให้หมอกอล์ฟวิเคราะห์ภาษากายของลุงพล และพ่อแม่น้องชมพู่ในช่วงวินาทีที่รับรู้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟนั้น สำหรับนายอนามัยพ่อน้องชมพู่ช่วงที่ตนดูคลิปก็เห็นว่าร้องไห้ฟูมฟายและร้องเสียงดังโผไปกอดคุณย่าและเอาใบหน้าไปอยู่ใกล้คุณย่า ดูจากลักษณะ คุณพ่อที่ทำแบบนั้น จะเป็นคนที่รับความรุนแรงและความเสียใจไม่ได้ คนลักษณะนี้หากเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แม้แต่ตอนที่ช็อกสุดขีดก็ยังต้องอยู่ใกล้กับใครสักคน บ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย หากวิเคราะห์ความรู้สึก ภายในจิตใจ ก็บ่งบอกว่าเสียใจเช่นเดียวกันกับคุณแม่ อาจจะคิดว่าตนเองดูแลลูกไม่ดีมากพอด้วย ส่วนปฏิกิริยาของนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่นั้น เท่าที่ตนดูคลิป พบว่าสีหน้าแววตาของแม่เสียใจจริงๆ แม้ไม่ได้ฟูมฟาย แต่สีหน้าได้แสดงออกถึงความอาลัยอย่างแท้จริง สีหน้าสอดคล้องกับความโศกเศร้าและเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่คุณแม่เท่าที่ตนติดตามข่าวมาคุณแม่เป็นคนเข้มแข็ง อาจจะไม่ได้โวยวายเสียงดังมากมาย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตใจ คุณแม่ร้องไห้ในลำคอ ซึ่งบ่งบอกได้ว่าเสียใจ ภายในจิตใจคงรู้สึกว่าควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หมอกอฟยังวิเคราะห์ภาษากายของลุงพล โดยรวมลุงพลช็อกและตกใจสุดขีด เมื่อเจอศพน้องชมพู่ ลุงพลใช้มือทุบพื้น ซึ่งเป็นปฏิกิริยาของคนที่เสียใจและผิดหวังอย่างรุนแรง และลุงพลพูดไม่เป็นภาษา ฟังไม่ออก สื่อว่าเสียใจหนัก สิ่งที่ลุงพลแสดงออกคือความเสียใจจริงๆ ไม่ได้เสแสร้ง หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิต ลุงพลแสดงออก อาจเพราะมีความรู้สึกใกล้ชิดน้องชมพู่ เลี้ยงดูน้องมาอย่างดี และขณะนั้นลุงพลอาจจะตัดพ้อในใจว่า ควรจะดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หรืออาจจะทำบางอย่างได้ไม่ดีพอ สรุปได้ว่าจากที่ตนดูคลิปสั้นๆ ทั้งลุงพลพ่อแม่น้องชมพู่นั้น ปฏิกิริยาของทุกคนล้วนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้มีใครมีความสุขกับการจากไปของน้องชมพู่ ในใจลึกๆของทั้ง3คน คงคิดเหมือนกันว่าหากได้ดูแลหลานหรือ ลูกให้ดีกว่านี้ คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทั้ง3คนจะมีวิธีการแสดงความเสียใจแตกต่างกัน แต่ลุงพลจะเห็นได้ชัดเจนมากก็ตรงที่ทุบพื้น ส่วนพ่อและแม่ของน้องชมพู่นั้น อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นทุบพื้น แต่ก็ทรุดลงไปกอดคนอื่น ซึ่งตนก็ทราบมาว่าหลังจากนั้น พ่อแม่แทบเป็นลม ล้มทุบกับพื้น แสดงออกว่ารับไม่ได้ที่ลูกจากไป ก็ตามที่ตนกล่าวไปปฏิกิริยาทั้ง3คน ล้วนเสียใจทั้งหมด แต่อาจจะแสดงออกไม่เหมือนกัน